อิทภาพิกเวอริยสาวกโกปฏิจจสมุปบาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกะโรติภิกขุทั้งหลายอาริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัตสงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัตสุป,ปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัตสมิงอสติอิทังนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัตสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปญาทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนะเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัดโศ เพราะมีสลายตนะนเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาภะโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภวะปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชารามรณังโสกปริเทวะ ทุกขโทมนนตสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวเมตัสะเกวลัตสทุกขขันทธส สมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววะอเศสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโทเพราะมีความดับแห่ง ho สังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตันหานิรโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหาตันหานิโรธาอุปาทานะนิรโรโทเพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปอาทานอุปาทานะนิโรธาภวะนิรโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภาวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามารณนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนตสสุปายาสานิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโซกะปริเทวะทุกขโทม,มนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตัสะเกวะลัตสะทุกขขันธัสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้